มหกรรมโซลูชันไอทีจากเดล 3 พฤษภาศูนย์สิริกิติ์
สวัสดีค่ะ พบกันใน IT 24 ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บตกกับงาน Thailand Online Expo ที่เพิ่งผ่านไปค่ะ เราจะมาดูเทคโนโลยียุคใหม่ที่กำลังแพร่หลายอยู่ในตอนนี้ ซึ่งก็คือ cloud กันนะคะว่าจะมาช่วยลดต้นทุนในการทำงานได้อย่างไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นมาสรุปกันง่ายๆเกี่ยวกับ Cloud Computing กันก่อนนะคะ พูดแบบง่ายๆเลยก็คือ ระบบประมวลผลที่แทนที่จะทำบนเครื่องของเราเอง ก็ไปทำงานบนเซิร์ฟเวอร์บนอินเทอร์เน็ต ถือเป็นเทรนด์ใหม่ที่ตอบโจทย์ด้านความต้องการของผู้ใช้แล้วก็ทรัพยากรที่จำกัด และยังช่วยให้ไปทำงานที่ไหนก็ได้อีกด้วย ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ตัวอย่างของโซลูชันที่อาศัยการทำงานของ cloud มาช่วยในการลดต้นทุนของบริษัท แล้วก็ทำให้สะดวกขึ้นเนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่น ระบบบันทึกเวลาการเข้าออกงานของพนักงาน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะบริษัทก็จะต้องลงทุนในซอฟต์แวร์ แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง เพื่อที่จะเก็บข้อมูลและจัดการระบบ แต่เมื่อมีเทคโนโลยี cloud บริษัทก็ไม่ต้องลงทุนในฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แค่มีเครื่องสแกนนิ้วไปตั้งอยู่ที่สำนักงาน หรือว่าจะใช้เป็นวิธีอื่นที่สามารถ Verify ตัวตนของบุคคลได้ก็ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมเข้ากับอินเทอร์เน็ต แล้วข้อมูลการเข้างานก็จะถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปประมวลผลอย่างเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ พร้อมจัดเก็บฐานข้อมูลให้เสร็จสรรพค่ะ โดยที่เจ้าของบริษัทไม่ต้องดูแลฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อะไรเลย เพียงแค่จ่ายค่าสมาชิกในราคาที่ไม่แพง ถือเป็นการขจัดความยุ่งยากทั้งหลายนะคะ พนักงานผู้บริหารก็ยังสามารถล็อกอินผ่านหน้าเว็บ เข้าไปดูสถานะข้อมูลของพนักงานที่ไหนก็ได้ ในกรณีที่พนักงานไปทำงาน on-site หรือว่าขอทำงานที่บ้าน ก็สามารถบันทึกเวลาเข้างานที่ไหนก็ได้ผ่านหน้าเว็บ โดยผู้บังคับบัญชาก็กดอนุมัติผ่านอีเมลได้เลยค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของแผนที่ที่ทำให้เรามีแผนที่ไว้ใช้งานได้ผ่าน cloud เพียงแค่ใช้ Excel เป็นนะคะ โดยการใส่พิกัดของสถานที่ลงไปบนไฟล์ Excel พร้อมระบุข้อมูลอื่น ๆ ที่ต้องการลงในแต่ละเซลล์ของ Excel แบบนี้แหละค่ะ ซึ่งพิกัด latitude longitude นี้ก็เพียงแค่ใช้สมาร์ทโฟน ใช้แท็บเล็ตที่มี GPS ทำการเก็บพิกัดจากสถานที่ต่างๆ มา จากนั้นก็แค่ลากไฟล์ Excel ที่ได้นี้ไปวางบนแผนที่ก็จะปรากฏจุดขึ้นมาค่ะ ซึ่งเมื่อลากเมาส์ไปชี้ก็จะแสดงรายละเอียด ข้อมูลที่เราใส่ไว้ดังที่เห็นนี้นะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นั้นๆ ข้อมูลยอดขายแต่ละสาขาเป็นต้น โดยข้อมูลที่อยู่ใน Excel นี้ก็จะถูกส่งไปประมวลผลบน cloud ผู้ใช้ก็แค่ล็อกอินผ่านหน้าเว็บเพื่อเข้าไปใช้งานค่ะ เท่ากับเราไม่ต้องลงทุนในฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของตัวเอง เหมือนกับตัวอย่างแรกที่พูดไปเลยค่ะ เทคโนโลยีต่างๆ ถ้าหากเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมอย่างเข้าใจ ก็จะสามารถช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวัน การทำงาน การทำธุรกิจ การค้า นั้นง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้น อีกทั้งสามารถลดต้นทุนได้ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ สวัสดีค่ะ